ออสองตัวดียวป่าเนี่ยป่าเต่ม่รูาาร้ัวอาไรวูอ่ะโคตรโคตรเยคนในป่าคนได้บ่ đó sao hà tu Мидвера. ้ยนำ้นำน้ำน้ำมันถ้วยเลย ลาได้เจ็ตตัวเลยลนี่ยไ้มันนี้มันมีรมมันเป็นมันเป็นผ้ามันเป็นผ้าต้องเียเลยไว้มีอีกนั่กัห้องน้ำมันนะมันคือห้องน้ำห้องน้ำแสงเงเลยห้องน้ำเป็นผ้าเอาได้ปะเอาแกงไหมใส่เงใส่เงียไห Al al anu al ah, ya long ya, lu tak ya. mai nang yang dia ya. pergi